เดี๋ยวแม่ใส่ให้น้องเด้อลูก อ่ะลูกจะเต้นให้น้องเบิ่งเด้อ อืมฝนตกลิ้น ยอดงามเป็นตะไนโอ้เอานี่ก็ สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เมื่อนี้สาวแหล่แต่งตัวกันพี่น้องเพราะว่าอย่างตีเพราะว่าเอ่อสิพาพี่น้องเข้าป่าเนาะ เพราะว่าเอ่อพ่อน้องเอน่ะหมู่เพิ่นที่อยู่ ติดกับเมืองหลวงออสโลเนาะเขาเจ้าเห็นเห็ดเผิ่งหวานแล้วพี่น้องบางดอกก็เฒ่าบางดอกก็หัวแต่สินุ่มๆอยู่ แต่ว่าก็อยู่ไกลกับหม่องที่สาวแหล่อยู่ประมาณขับรถประมาณไปกับหกกิไอ้หกชั่วโมงเนาะหมู่ละวานนั่น เห็ดกำลังออกบางดอกกระเทาแล้วว่าสั่นสาวแหล่ก็เลยสิไป เลาะเบิ่งในป่าแล้วก็สิพาน้องเอน่ะไปเก็บสตรอเบอรี่ป่าด้วยเนาะเพราะว่านางไปเด็ดตั้งแต่สตรอเบอรี่ที่แม่ปลูกแล้วมันยังไม่สุกเนาะ <laughs> มันได้ได้สุกอยู่สาวแหล่ก็เลยสิพาลูกไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าแล้วก็สิหาเลาะเบิ่งเห็ดนำเนาะพี่น้องเพราะว่า ปกติแล้วฝั่งด้านของสาวแหล่นั้นนะ เห็ดผึ้งขาลายเขาจะออกก่อนเนาะพี่น้องเห็ดผึ้งขาลายออกก่อนหลังจากนั้นก็จะเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแล้วก็จะเป็นอ่า เห็ดมันปุเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ด แต่ดำเนาะกันสาวแหล่จำว่าผิดแต่ดำแล้วก็เห็ดอ่า มันปูดำ ขาส้มแล้วก็เหลืองนี่เขาสิออก เอ่อใกล้ๆกันเนาะเขาจะออกเอ่อไล่เลี่ยกันแต่ว่าที่แน่ที่แน่ๆนั่นก็คือเห็ดผึ้งขาลายจะออกก่อนนะคะ สาวแหล่ก็เลยว่าสิ ไปเลาะป่าพี่น้องเพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาออกหรือยังเนาะ บักลาแม่สิไปเที่ยวป่าบ่ลูกหืม สิไปซ่องหาเห็ดบ่ลูกไปซอยแม่หาเห็ดบ่ลูก ตี เอ้า ดีค่ะ
Jag vill gå sågen
อ่ะอีหลาจะไปไสก่อนลูก
Gå sågene finne sopp.
ฟินนะซับ
Ja.
บอกบอกเป็นภาษาไทยดู
ไป หาเห็ด
เอามือออกน้ำ
Nej. Jag tar.
ฮัลโหล
Hallo.
บ่รู้ว่าจะพ้อบ่เด้อพี่น้องคันโชคดีก็พ้อเนาะถ้าโชคไม่ดีก็จะหาเก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าให้ลูก คือว่าไปชมบรรยากาศนอกบ้านมั่งเนาะย่างกินลมชมวิว รับอากาศบริสุทธิ์อืมเดี๋ยวแถวนี้เห็ดทันได้ขึ้นอยู่จ้ะพี่น้อง ยังไม่ขึ้นเนาะแต่ว่ามีอีกอยู่หมองหนึ่งอยู่คือว่าอีกป่าหนึ่งเนาะหมองนั้นคือว่าเอ่อเห็ดเขาจะขึ้นก่อนไม่เจอเห็ดอะไรเลยฝนก็ตกลิ้นเดี๋ยวพี่น้องแม่เบิ่งมาแม่เก็บให้แม่เก็บให้อย่าลงไปมันเปียกฝนตกนะไปหาแนวใส่มาไปอืมฝนตกลิ้นสาวแหล่ก็ว่าคันเก็บหมากสตรอเบอรี่ป่าให้ลูกเสร็จแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งป่าเห็ดอีกป่าหนึ่งเนาะเพื่อเกิดแล้วมาถึงแล้วจ้าพี่น้องปีกายนี่คัน เอฟ ซี จำได้ก็สิอ่าเห็นสาวแหล่เก็บเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดผึ้งหวานเนี่ยอยู่ในป่านี่แล้วก็ในป่านั้นแล้วก็ขับรถตรงไปนะก็จะเป็นหมากสตรอเบอรี่ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเพราะว่าเห็ดเพิ่งขาไล่ขึ้นไปเพราะว่าปกติแล้วเขาจะขึ้นเร็วเนาะป่านี่เดี๋ยวเราไปสำรวจเบิ่งจ้ะพี่น้องถ้าเห็ดไม่ขึ้นก็เก็บหมากบลูเบอรี่โอหมากสตรอเบอรี่ป่าแล้วก็ขับรถไกลเมื่อกี้นี่สาวแหล่เห็นเอ่อหญ้าตั๊กแตนเนาะผักตั๊กแตนเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะเก็บเอาเนี่ยเนี่ยพี่น้องสองฝั่งเนี่ยเห็ดเผิงหวานหลายหลายถึงแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสาวแหล่สิย่างเบิ่งเห็ดน้ำเนาะเพราะว่าเห็ดอ่าเพิงคาไล่เขาสิขึ้นก้อนหมูเนาะป่านี่แล้วก็หมากสตรอเบอรี่ป่าอันนี้เขาเจ้าปลูกอันนั้นนะพี่น้องปลูกแครอทนี่คือฟาร์มแครอทนะคะเห็นดอกไปพวกนี้เดี๋ยวแม่อันนี้เกินมันปลาหกเห็นแล้วจ้าว่ามันเห็นเห็ดเด้พี่น้องเห็นหมากสตรอเบอรี่ว่าแม่เก็บให้บ้างโอ้ย
Mama!
Ja, Mama se.
Kan gå og hente etterpå.
Mamma,
Ja.
den er gillar denna.
Ui, den er veldig stor.
Mhm. Kan jag gå denna fina den också?
อืม หวานบ่น่ะ เขาจะหอมหวานนะพี่น้อง อืมลูกใหญ่ พ่อน้องเอน่าเฝ้าน้องอันเนี้ยอ่ะถือเอา
Oj.
ไปยัง
Lite.
ภาษาไทยเอิ้นเอิ้นว่าจังไดเมื่อยวะเป็นยังฮะเขาเขาหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า เขาหลายอยู่แต่ว่าเขาถ้าได้สุกเนาะนั่นดิเก็บฝ้าดิเอลิน่าต้องพานางมาหากินหมากสตรอเบอรี่ในป่าเพราะว่าเขาว่าซั่นนางสิไปเด็ดหมากสตรอเบอรี่อยู่สวนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันทันได้สุกอยู่มันก็สิส้มย่านลูกท้องเสียเยอะมากเลยแต่เขายังไม่สุกพ้อหญ้าตั๊กแตนน้ำพี่น้องหญ้าตั๊กแตนเขาเริ่มออกดอกแล้วสาแหล่เก็บเอาแต่อ่อนๆกันไปกินกับตำแครอทเนาะหญ้าตั๊กแตนโอ้ยอดสวยจัง Why you do Elina? Come hit.
Jag gillar han, jag gillar, jag gillar lite vara namman.
อืมเขาแก่แล้วพี่น้องเขาเริ่มแก่แล้วเนาะอ่ะหยิบเอาปุ่นด้วยหนึ่งเห็นมั้ยนี่
Mm.
อันนั้นมันท่านสุกนี่เอานี่หยิบเอาแม่จะไปเก็บหญ้าตั๊กแตนบ่แม่นบ่แม่นนี่แม่นี่นี่
Mm.
มาอือหืออาหารยังจ้าตัวพ่อลูกอ่อน <laughs> วัยวัยห้าสิบเก้ามักลาตื่นแล้วบ่ลูก
Det var veldig sterkt lys i sola, Fanny.
เอ้ย มักลาตื่นบ่อารุสุลุเติ้น
Nej.
เดี๋ยวมามาทานมนมฟออันเนี้ยก็ใส่พ่ออุ้มลูกสาแหลกก็สิย่างแวะเข้าไปในป่าพี่น้องกับเอลิน่า จี๊ดจี๊ด ไอ้ ป้าป้าอุ้มมาลูก ดูโซทุง <laughs> ไปเอ๋นายย่างเข้าไปในป่านี่ด้วย หาเห็ด เออ Jeg ikke gå så langt, bare se litt. แต่ว่าย่างเขาเลิกเด้อว่าซั่นคันมันสิขึ้นคันมันขึ้นแล้วนะย่าง มอง มอมอมันก็เห็นดอกว่าซั่น ยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ถ้าได้ขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง ป้าเฮาไป เก็บหญ้าตั๊กแตนตัว มาวันนี้ไม่เจอเห็ดเลยจ้ะได้แต่หมากสตรอเบอรี่ป้าให้ลูก แล้วก็ ผักหญ้าตั๊กแตน แต่ว่าสาวแหลบพ่ออีกหมองนึงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเก็บหมองนั่นแล้วก็สิกลับบ้านเลยเนาะใครอยู่บ่อยู่ไกลบ้านจ้ะ พี่น้อง หมองนี้ยอดอ่อนอยู่จ้ะบ่แก่ก็จัง เอ่อรอบแรกที่เก็บ อืมยอดสวยด้วย โอ้ยนี่แหละ บ่เก็บเอาหลายเด้อพี่น้อง เก็บพอกิน กลับแล้ว มันน่ะ ยอดงามเป็นตาหน่ายโอ้เอานี่อีกกัน ยอดงามก็อดใจบ่ได้เนาะ ป่ะเดี๋ยวลูกสิให้กัน สรุปแล้วไม่เจอเห็ดอะไรเลยนะคะ เห็ดไม่ได้ออกพี่น้องถ้าเบิ้งเดือนหน้าสิมาไหมสิมาจอบเบิ้งไหม ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า